ครับสวัสดีนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามช่อง CUSTOMIZER'Ed นะครับ วันนี้ผมจะมา อธิบายเกี่ยวกับโช้คหกห้าศูนย์ นะครับ ว่าระบบข้างในไส้มันเป็นยังไงนะครับก็ มาดูกันนะครับผม นี่นะครับถอดไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับวิธีถอดก็สามารถไปดูในคลิปผมได้นะถอดแบบนี้ก็ใช้ไฟกระป๋องเป่านะครับนี่ไฟกระป๋องเป่า ไอตัวนี้นะครับไม่ต้องหวังเลยนะครับว่า ไอ้น็อตหกเหลี่ยมมันจะคลายได้นะครับเจาะเลยครับผมใช้ สว่านสามมิลเจาะเลยแล้วก็เดี๋ยวตาบเกลียวใหม่นะครับอันนี้เหมือนกัน ชุดนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับนี่สดๆร้อนๆเลยครับเพิ่งจะทำเสร็จ ก็มาดูไส้ของหกห้าศูนย์นะครับที่หลายคน ยังไม่เคยเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะไอ้ไส้ของมันอ่ะ เป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นด้านที่เป็นซับนะครับจะเห็นว่ากระบอกเนี่ยจะยาวเลยนะครับกระบอกจะยาวเลยแล้วก็ สปริงตรงเนี้ยก็จะขดยาวเลยนะครับมันจะมีแท่งหลอดอย่างนี้ เนี่ยครับ ท่อนนี้ก็จะนิ่มหน่อยนะครับเนี่ยชุดนี้ก็จะนิ่มหน่อยเพราะว่า มันจะเป็นตัวซับนะครับเนี่ยชุดนี้จะเป็นตัวซับทั้งหมดนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับตีว่าเป็นฝั่งซ้ายนี่ซ้ายขวาเนี่ย ส่วนอีกตัวหนึ่ง จะตีว่าเป็นฝั่งสปริงนะครับนี่นะครับหลอดจะสั้นนี่ก็จะสปริงเป็นสปริงนะครับไม่มีเลยเลยนะครับนี่หัว หัวก็จะเป็นแกนกดธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับอันนี้ก็ไส้เขาธรรมดานะครับ นี่นะครับ คนที่เขารู้อะครับบางบางคนเขามี โช้คสำรองเนี่ยเขาก็ ใช้โช้คชุดเนี้ยครับด้านซ้ายเนี่ยทั้งคู่เลยเปลี่ยนเป็นซ้ายทั้งคู่เลยไม่เอาไอ้ด้านสปริงเนี่ยถอดทิ้งเลย นะครับเอาไส้ในของสปริงชุดนี้กับแกนชุดนี้เอามาใช้นะครับเป็นซ้ายขวาเป็นซับ นะครับแต่จริงๆแล้วกระบอกมันยาวมากกระบอกตัวหลอดมันยาวมากนะครับ จะเปรียบเทียบได้ในในคลิปที่ผมทำโช้คโชว่าอันนี้ผมก็เลยมาเปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับว่าไอ้โช้คโชว่าที่ผมทำก็คือชุดนี้นะครับเนี่ยลองดูดีๆนะครับ ยาวสั้นเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยกระบอกกระบอกจะสั้นกว่าเห็นป่ะชุดกระบอกจะสั้นกว่านี่อันนี้ก็เป็นตัวซับสปริงนะครับเห็นนะครับเนี่ย ตัวหลอดที่สามารถ มันเป็นหลอดที่สามารถปรับ ปรับได้นะครับเนี่ยเห็นนะมีวาล์วมีสปริงนี่ตัวนี้เห็นนะมีหลอดเนี่ยครับมีมีบ่า นะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นชาร์ปนะครับซึ่งปกติแล้ว ถ้าของใหม่ๆเราก็ไม่ค่อยเปลี่ยนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโช้คที่ ส่งมาหาผมเนี่ยแล้วให้ผมแก้เนี่ยผมจะเปลี่ยนไปเลยนะครับชาร์ปคู่ละคู่ละพันอ่ะ เนี่ยตัวเนี้ยเปลี่ยนไปเลยครับ จะได้ไม่ต้องกลับมาทำกันใหม่นะครับหลายคนก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจนะแต่ว่าโชคดีลูกค้าผมเขาเขาโอเคเขาเข้าใจนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว หลอดใส่สปริงนะครับนี่ ก็ดูเปรียบเทียบนะครับของหกห้าศูนย์เนี่ย นี่ หกห้าศูนย์กับโชว่านะครับ โช้คด้านในก็แกนแกนด้านในก็ดิฟกันแล้วครับนะสั้นต่างกันนี่ชุดสปริงชุดวาล์วนะครับชุดวาล์วชุดสปริงซับตัวเล็กสปริงตัวใหญ่หกห้าศูนย์นี่ครับตัวที่นิ่มที่สุดเป็นสปริงล้วนๆครับหลอดมานี่ แล้วถ้าสมมุติเราตัด เราจะตัดละครึ่งนึงเราต้องตัดนี่นะครับตัดนี่นะครับแล้วก็มาตัดตรงนี้นะครับเอาสปริงนิ่มๆเก็บไว้เนี่ยเอายาวๆแต่ตัดทิ้งได้แข็งๆเนี่ยตัดนี่แล้วก็แล้วก็มาตัดนี่นะครับเนี่ยวัดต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 ัดเนี่ย นี่นะครับที่เขาตัดกันนะครับเนี่ยตัดข้างล่างตรงนี้นะครับตัดข้างล่างนี่มาตัดสปริงตรงนี้เนี่ย สปริงนิ่มๆเก็บไว้นะครับนี่ตัดตัดตรงนี้มันจะได้ไม่แข็งนะครับนี่ ไอชุดเนี่ยอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่ตัดมานี่เลยไล่ลงมานี่หรือหรือจะละเอียดก็ตัดตรงนี้แล้วก็มาตัดตรงนี้ทำใหม่เนี่ยฮะ ทำใหม่อันนี้คือวิธีตัดที่เขาตัดกันนะ ผมมองด้วยตาเปล่านะเพราะว่าผมยังไม่เคยตัดแต่ถามว่าผมตัดได้ไหมผมก็ไม่ค่อยอยากจะตัดเพราะว่าผมมีชุดนี้อยู่นะครับผมก็ อยากจะบอกว่าถ้าชุดนี้ทำเนี่ยง่ายกว่าและสามารถ ปรับได้ด้วย adjust ได้ด้วยนะครับแต่ถ้าทำอย่างนี้ก็ทำได้นะครับก็เอามาให้ดูกันสมมุติถ้าจะตัดชุดนี้นะครับ ก็น่ะอยากตัดตัดนี่เลยครับตัดนี่เลยเนี่ยเห็นไหมครับ นี่แล้วก็ตัดแกนให้มันสั้นลงฮะตัดแกนให้มันสั้นตัดสปริง แค่นี้มันก็สั้นแล้วแต่เป็นระบบหกห้าศูนย์นะครับ ตัวนี้เหมือนกันก็ตัดตรงนี้ไปเลยแล้วก็ตัดตรงนี้ไปเลยแล้วก็ตัดตรงนี้แล้วก็ทำเกลียวตรงนี้ตัดตรงนี้ไปเลยแล้วก็กระบอกตรงนี้ก็ต้องมาตัดด้วยนะเนี่ยแต่มาตัดข้างล่างแทนเนี่ยมาตัดข้างล่างแทนไม่ใช่ไม่ใช่ตัดไส้ในมันครบทุกตัวแล้วกระบอกไม่ตัดไม่ได้นะกระบอกต้องตัดด้วยนะตัดไส้ตัดเนี่ยยกขึ้นมานี่เลยมาตัดที่นี่เลยนะครับมาตัดที่นี่เลยแต่มันยากตรงที่ว่าเราต้องกะระยะให้ดีแค่นั้นแหละครับ แต่ว่าเชื่อว่าคนที่เคยทำหรือคนที่เห็นรูปแบบนี้แล้วเนี่ยคุณสามารถทำได้เลยง่ายๆนะครับนี่แต่ส่วนชุดนี้ที่ผมทำก็ ตัดนี่เลยครับตัดสั้นปั้วนี่นะครับตัดสั้นปุ๊บทำกระบอกสไลด์ใหม่นะครับเจาะรูตัวนี้ใหม่นะครับเจาะรูตัวนี้ใหม่ตัวส่วนไอ้ตัวหลอดนี่ก็ ตัดสั้นนะครับเหลือแค่นี้ครับนะครับให้มันลงมา ตัวแกนนี่ก็ตัดเหมือนกันตัดไปนี่เลยครับผมนะครับอันนี้อธิบายอีกรอบหนึ่งส่วนสปริงนี่ก็ตัดมานี่เลยครับนะครับหลอดนี่ก็ช่วยช่วยตัดอะไรให้มันตัดได้ก็ตัดหมดแล้วครับที่ไม่เกี่ยวกับระบบมัน นะครับระบบหลอดมันก็ให้มันอยู่เท่าเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นของหกห้าศูนย์นะครับอันนี้ใคร ใครสนใจหรือว่าใครไม่เข้าใจอะไรก็ดูในคลิปนี้ก็ ชัดเจนเลยนะครับนี่ชุดนี้ก็จะมีบ่าแหวน ใส่ง่ายๆถอดง่ายๆนะครับนี่ใส่ง่ายๆถอดง่ายๆไม่มีอะไรยากนะครับนี่ นะครับลองถอดดูไม่มีอะไรยาก นะครับ ก็ถอดกันเองได้ถ้าเกิดถ้าเกิดว่า ดูแล้วอยากถอดเองก็ถอดได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝาก กดติดตามช่อง CUSTOMIZER'Ed นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ใน ในตัวที่ชอบแล้วกันนะครับต้องมีที่ชอบบ้างแหละผมทำไปเกือบร้อยแล้วนะครับร้อยคลิป ไงก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ติดตามอันนี้ก็เป็นชุดของ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับมาแกะให้ดูกันว่าไส้เป็นยังไง นะครับดูกันอีกทีนึงนะครับ นี่อันนี้ฝั่งที่เป็นซับนะครับฝั่งที่เป็นซับ ดูไส้ในมีอะไรบ้างมีอยู่แค่นี้ครับนี่นะครับไส้ในนะครับ อันนี้คือไส้สปริงนะครับนี่ไส้สปริงส่วนมากเขาก็ไม่ใช้กัน นะครับคนรู้ก็ไม่ใช้เขาเปลี่ยนเป็นซับหมด ฝั่งนี้ถอดมาน้ำมันมีอยู่นิดเดียวนี่นะครับถอดใส่ ฝั่งนี้ถอดมานี่น้ำมันเพียบนะครับเพราะว่าหลอดมันอยู่นี่ครับ ครับหลอดมันอยู่นี่หัวหัวล่างก็เหมือนกันนะครับ หัวล่างตัวหนึ่งมันจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยมเนี่ยหกเหลี่ยมตัวนี้ เห็นไหมครับนี่มันจะมีรูนะครับตัวนี้รู ตัวนี้ก็ไม่มีใช่ไหมครับ อันนี้ลูกค้าส่งมาให้ตัดสั้นนะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนระบบเป็นโชว่าแทน โอเคครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับที่ติดตาม